ทีมงานเราพร้อมนะครับทีมงานมาด้วยใจครับ รถไถแต่งซิ่งครับพร้อมจะออกตัวแล้วครับผม เร่ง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  เตรียมต่อออกเดินทางแล้วครับ แล้วงานใครอะ เลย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  ออกเดินทางแล้วครับผม มาแล้วครับออกเดินทางแล้วครับผม ไทยเสียก้าครับไทยเสียก้าครับ มาแล้วครับทีมงานมาด้วยใจครับไม่มีอะไรไปสักอย่างเลยครับ ทีมงานเราไม่มีอะไรไปเลยครับ ไปด้วยใจจริงๆครับผม เอาไปไถเสียกอแต่งซิ่งครับแต่งสวยครับผม เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนครับผม เดินทางกันแล้วครับผม แล้ว
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ไปเสียก้าวนี่มันต้องหนักจริงๆครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ แต่จอลึก ไปเสียเปาครับ คันนี้เบรกไม่อยู่ครับ